สองศูนย์สอง นะครับ วันนี้หยุด งานอีกวันหนึ่ง วันหยุดพรุ่งนี้ไปทำนะ จี อี เอ สี่ห้าสี่ศูนย์ วันนี้หยุดนะฮะ เป็นวันหยุดไม่ได้ไปทำงานเซเว่นนะครับ พรุ่งนี้ถึงไปนะครับ
ผู้โปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสงผู้โดยสารมีความประสงค์ลงจากสถานีชุมแสงโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถ ขบวนรถเที่ยวนี้ได้ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้ว
รู้สึกว่าเมื่อวานตอนเป็นสองศูนย์หนึ่งน่าจะมีนักเรียนเหมามานะครับ
จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคลองตะกรุด
แต่ไม่ได้ถ่ายเมื่อวาน
ทับกิจบึงบอระเพ็ด ปากน้ำโพ นครสวรรค์ เป็นสถานีต่อไปตามลำดับ